สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ ห้า นาทีทฤษฎีของสมคบคิดนะครับนี่เป็นไงพูดชื่อรายการผิด นะครับ อยู่ในช่อง ห้า นาทีมีดีมาโชว์นะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งทฤษฎีสมคบคิดที่สนุกครับ สนุกมากๆ แล้วผมก็ ชอบมาคือได้ยินปุ๊บชอบเลย แล้วมันก็ไปคล้ายๆกับทฤษฎี โลกคู่ขนานทฤษฎี glitch in the matrix นะครับ โลกเราสร้างอยู่ใน Matrix นะครับ เราเป็นคนที่ถูกสร้างขึ้นอะไรเหล่านี้นะครับ ซึ่งนี่คือทฤษฎี Mandela Effect ซึ่งเป็นทฤษฎีที่ สนุกสนุกผมชอบมากๆ แล้วก็มีตัวอย่างให้ดูด้วยครับ ตัวอย่างแบบ คือจะบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยสากลนะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าในประเทศไทยมีมีตัวอย่างเหล่านี้ไหมนะครับ ผมไม่ได้ดูนะครับ ที่ที่เคยเห็นก็จะเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นกับทางต่างประเทศทางสหรัฐอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซะมากกว่าแล้วในไทยไม่ค่อยมี แล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่ามีไหมสำหรับคนที่รู้ก็ลองลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะเผื่อผมไปหามาดูนะครับ วันนี้ผมเอาบทความนะครับจาก เว็บไซต์ Good Housekeeping นะครับ ที่เขาบอกว่าเป็น ห้าสิบสาม ตัวอย่างของ Mandela Effects นะครับ ที่จะทำให้คุณงงแล้วก็ตั้งคำถามกับมันนะครับ ก็บอกบอกขอเกริ่นก่อนแล้วกันว่า Mandela Effect คืออะไร เอาแบบคร่าวๆ นะครับ หลายๆคนก็จะ แนะนำเสนอไม่แตกต่างกันไป นะครับ อย่างนี้ครับ Mandela Effect คือเกิดขึ้นจากการตายของคุณเนลสันแมนเดลา นะครับ ที่เขาเคยบอกไปว่า เอ่อ Mandela Effect เนี่ยเป็นเหมือนเป็นนักการมีคนมีชื่อเสียงคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับ ที่ต่างประเทศที่สหรัฐอเมริกานะครับ แล้วเขา เอ่อข่าวมีเป็นหลักฐานนะครับ ที่บอกว่า เนลสันแมนเดลานี่ได้ตายในคุกนะครับ ที่โดนจับนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ ซึ่งนานมากๆแล้วนะครับ แต่ นะครับล่าสุดก็มีข่าวว่าเพิ่งตายในปี สองพันสิบสาม ซึ่ง เอ้า อะไรกันแน่วะ คือมันงงเด้ครับ คือต้องบอกว่างงเด้ เพราะว่า เพราะว่า เอ้า อะไรคือจริงกันแน่นึกออกไหม เออ คือ คือ อะไรคือข้อเท็จจริง แล้วก็ทำไมมันถึงเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นนะครับสำหรับข่าวนี้ ซึ่งเขาก็เลยเริ่มงงมาจากตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ณ เวลานั้น ซึ่ง เขาก็ไปสังเกตกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกครับ จากเหตุการณ์นี้เหตุการณ์หนึ่งมันก็กลายเป็นเหตุการณ์เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็จะพูดประมาณว่าโลกเราเนี่ยได้แตกไปแล้ว เอ่อไม่รู้มีใครทันไหมนะครับสำหรับหนังเรื่องปีหนังเรื่อง สองพันสิบสอง อ่ะ หรือที่เขาบอกว่าปี สองพัน จะโลกจะแตกใช่ไหมครับ หรือปี สองพันสิบสอง โลกจะแตก หรือปี สองพันยี่สิบ โลกจะแตกอะไรเงี้ย แล้วไอ้ทฤษฎีอ่า Mandela Effect อันนี้เนี่ย ก็ พูดถึงประมาณว่าในปี สองพันสิบสอง เนี่ยโลกได้แตกไปแล้ว แล้วสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยเกิดจากการ duplicate หรือว่าเกิดจากการ copy โลกนั้นนะครับ นำมาเขียนโค้ดอันเดิมนะครับ เหมือน The Matrix โค้ดทุกอย่างครับถูก copy พูดง่ายคือเป็นโลกโลกเสมือนจริงที่เราจำลองหรือว่า copy มาจากโลกที่ได้แตกไปแล้วตอนปีสองพันสิบสองแต่ว่าเนียนครับ เนียนให้มนุษย์ใช้ชีวิตต่อไปได้โหน่าสนใจมาก ไอ้ทุกคนเนี่ยตายหมดแหละ แล้วก็ copy มาแล้วก็โอนถ่ายจิตโอนถ่ายโค้ดต่างๆ จิตวิญญาณต่างๆ มาใส่ในโลกใบใหม่ แต่ครับ แต่เกิด bug ขึ้น แต่เกิด bug ขึ้นอย่างกรณีของคุณเนลสันแมนเดลาคือ อีกคนเขียนโค้ดเนี่ยไม่รู้ครับว่าเนลสันแมนเดลาตายไปแล้วปีสองพัน ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบคือตายห่าไปแล้ว แต่แม่งเพิ่งมาใส่ข้อมูลใหม่ครับในปี สองพันสิบสอง ตอนหลังจากโลกแตกเนี่ยว่าเพิ่งตายปี สองพันสิบสาม ครับ คือ แก้ข่าวไม่ทันพูดง่ายคือ coding ใหม่ครับ แล้วก็มาแก้นิดนึงแต่มนุษย์ครับ เสือกจำได้ครับ คือ Copy มาแต่ความทรงจำมาด้วย แล้วเสือกก็จำได้แล้วไปหาหลักฐานนะครับ ในหนังสือพิมพ์ว่าตายไปแล้วปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กลายเป็นทฤษฎีสมคบคิดครั้งใหญ่ครับ มาดูอันแรกครับ เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นเป็นบั๊กครับ อันแรกคือเรื่องของ Jiffy หรือ Jif นะครับ ผมให้ดูก่อน เนี่ย อันนี้เป็นเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็น Jiffy ครับ เป็นเนยถั่ว Jiffy แล้วก็อยู่ๆ ก็กลายเป็น Jif โดยที่ ไม่มีการแถลงข่าวของแบรนด์ แต่ว่าเป็น Jif แล้วก็เคยเหมือนมีคนไปถามว่าแบบเป็น Jif มาตลอดหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ว่า แล้วเขาก็ตอบว่าคงเป็น Jif มาตลอดไม่เคยเป็น Jiffy แล้วแล้วอี Jiffy นี่มาจากไหน เออ เอาจริงนะส่วนตัวผมอะคิดแอบคิดนะแอบคิดกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นคือ มันก็เคยเป็นเจฟฟี่นี่แหละ คือผมก็ยังไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าก็เป็นไปได้ที่ว่าแบรนด์จะเนียนเพื่อที่จะสร้างชื่อว่าเอา แบรนด์ของฉันอยู่ในทฤษฎีสมคบคิดอันนี้เออน่าสนใจไหมล่ะ ว่านี่คือเรื่องจริงหรือเป็นทฤษฎีสมคบคิด นึกออกไหมอืม เนื้อผมจัดหน้าจอให้แป๊บนึง อืม โอเคครับนี่คือ Jif กับ Jiffy เนาะ Looney Tunes Looney Tunes June นะมันน่าจะอ่านว่าจูนนะ Looney Tunes กับ Looney Tunes เอ่อเมื่อก่อนเคยเป็น Tunes แบบนี้ครับแล้วปัจจุบันเป็นเป็น Junes แบบนี้ก็อ่านว่า Toon มั้งผมไม่รู้เหมือนกัน เอ่อ แล้ว อันนี้มัน make sense กว่านะ T O O N นะผมรู้สึกว่าผมคุ้นอันซ้ายมากกว่าจริงๆ ส่วนอันขวาเป็นปัจจุบันเป็นอย่างนี้ได้ไงก็งงนะครับแล้วก็สะกดแบบนี้มาตั้งนานแล้ว Warner Brothers ก็บอกเป็นอย่างนี้เออ งง แล้วไฟล์นี้มึงเอามาจากไหนอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ เออมันก็คงไปทำกันมานะครับ นี่ก็เป็นอีกอันนึงก็คือเป็น การ์ตูนเหมือนกันครับ ที่มีการสะกดคำที่ไม่เหมือนเดิมอันนี้ผมไม่มั่นใจนะผมผมอาจจะเป็นไปได้ไหมว่า พนักงานแม่งพิมพ์ผิดเอาอย่างนี้ดีกว่าเออพนักงานแม่งพิมพ์ผิดแล้วแบบ เหมือนรีบส่งงานอะแล้วแม่งกลายเป็นแบบนี้มาแล้วก็ copy ไฟล์นี้ <laughs> คือไม่รู้ไงเออมันเลยกลายเป็นทฤษฎีสมคบคิดเออคุณผู้ชม อ่าหางของตัวจอชนะครับ ว่ามีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่เคยดูนะเรื่องนี้ใครๆที่เคยดูแล้วจำได้ไหมเออมันเป็นมันเกิดขึ้นกับหนังฝรั่งอ่ะการ์ตูนฝรั่งอ่ะเออ Sex and the City ครับ ก็เป็นเรื่องของการที่มีคำว่า and ครับ Sex in the City กับ Sex and the City ผมคุ้นคุ้นอินนะเออเอาดิเออผมคุ้นอินว่ะเรื่องนี้เคยเห็น นะเออไม่รู้ทันกันป่ะผมไม่เคยดูแต่ว่าผมคุ้นอินมากกว่า อันนี้คือน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ก็เป็นเรื่องของการสะกดครับตัว E หายไปหนึ่งตัวครับ อืมคุณกันบัตรนี้ไม่เคยใช้นะไม่เคยเกิดขึ้นกับคนไทยวะ งงปะ <laughs> ออสการ์เมเยอร์เป็นแบรนด์อีกอันหนึ่งครับที่เป็นเรื่องของการ อะไรอะ สะกดอีกแล้วครับตัว E หรือตัว A มันเป็นอังกฤษหรืออเมริกันหรือเปล่าแล้วพนักงานเปลี่ยนสัญชาติอะไรอย่างงี้ป่ะ Skechers อ่านี่ไง Skechers คือเพิ่งเข้าไทยได้ไม่นานผมว่ามันมันเพิ่งมาฮิตในไทยก็อาจจะหลัง Mandela Effect เกิดขึ้นนะครับ เพิ่งมาฮิตอาจจะสองพันสิบสองจริงๆอ่ะเออเพิ่งเข้าไทยแล้วแล้วการสะกด ตัว T หายไปครับ Skechers เออ เดี๋ยวผมคุ้นตัว T นะเอาดิ เขาบอกว่าปัจจุบันไม่มีนะครับ people have been ไม่มี แต่คนจำได้ว่าแบบ อืม ไปเป็น Skechers แบบไม่มี T งงนะ เออเอาดิคุณผู้ชม ผมไม่รู้อ่ะคุ้นอันไหนผมคุ้นอันใดอันหนึ่งอ่ะเออ รสอันนี้ไม่ค่อยได้กินอ่ะไม่ค่อยได้จำด้วย แต่เป็นฟลุตอย่างนี้เหรอ F R O T อย่างนี้เหรอ ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ นะครับ King Henry's อ่าคืออะไรคือแขนเหรอกับยกมือกับเอามือลงนี้เหรอเป็น เป็นภาพ อ๋อมี ใส่เสื้อที่ไม่คนละเสื้อกันคือเป็น งานศิลปะหรือเป็นภาพถ่ายของคิงเขาอะ ไม่เกิดขึ้นกับไทย อืมนี่มีแว่นกับไม่มีแว่นนะ ปิกาจูเนี่ย ปิกาจูเทลครับ คุณผู้ชม อ่ะอันนี้เราดูกันแน่ๆคนไทยแม่งได้ดูกันแน่ๆนะครับโปเกมอน แล้ว คุณคุ้นอะไรมากว่าคุ้นอันไหนมากกว่ากัน นะครับเสียงหลงเลย หลายคนก็บอกว่ามี เอ่อหางสีดำเนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นหางสีเหลืองนะครับผมคุ้นอันซ้ายอ่ะเออผมไม่รู้ว่า เจ้าของเขาไป เขาไปแก้อะไรเป็นไฟล์ไฟล์ไฟล์รูปภาพหรือเปล่านี่ไม่รู้แต่ผมคุ้นซ้ายนะ เอาดิเออเอาดิ เนี่ยเริ่มก่อน KitKat ครับ KitKat มีขีดหรือเปล่า เออ KitKat มีขีดหรอ คุณผู้ชมคุ้นอันไหนบ้างกันนะแต่แต่ว่า packaging ไม่เหมือนบ้านเรานะ อันนี้จะเป็น packaging บ้านเขาอ่ะเออ ก็มีขีดกับไม่มีขีดไม่รู้ว่า คือมันเป็นงานกราฟิกอ่ะมันจะแก้แล้วมันไม่คุ้นตาเลยเหรอพนักงานเอออาจจะเกิด bug ในโลกความจริงก็ได้นะครับ Put off the loom logo โลโก้ไม่เหมือนกันอันนี้ก็อาจจะแก้ไฟล์ Product อันนี้ผมไม่รู้ว่าแก้ไฟล์ แก้ไฟล์กราฟิกหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะครับ นี่ก็เกิดขึ้นอีกครับคล้ายๆกันครับกลายเป็นการสะกด Oreo ครับ Double stuff กับ stuff F สองตัวกับ F ตัวหนึ่ง เอออันนี้คือเหมือนไส้มันมากขึ้นเนาะ ไอ้ product ไอ้ที่มันมีสีชมพูเนี่ยเราทันกันนะผมก็ทันนะ Mona Lisa Smile คือการรอยยิ้มของโมนาลิซาคือ บอกว่ามีหลายทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับวันนี้ครับแต่ว่าหลายๆคนก็ที่เอ่อเคย เห็นรอยยิ้มของโมนาลิซานะครับอันไหนยิ้มกว่ากันนะ เออไม่รู้ว่า อันซ้ายยิ้มกว่านิดนึงวะอันขวาดูไม่ค่อยยิ้มอ่ะ อันนี้น่าจะ Star Wars ป่ะครับ ขาเฮ้ย ผมรู้สึกขาเขาผิดปกตินะ รูปขวาป่ะ เออมันเดากันมั่วไปหมดอะ เรื่องนี้ก็เคยดูแต่ว่าไม่ไม่ได้จำอะไรได้ครับ อืม มี ที เอส ตรงนี้ อ๋อใครจำได้ก็ลองคอมเมนต์กันมาผมก็ไม่ค่อยได้ดู Cinderella's Castle นี่ก็เกิดบั๊กอะไรขึ้นอีกครับ คือธงครับ ธงมีคนจำได้ว่าที่ Disney World ที่ฟลอริดากับ ที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยธงมันคนละสีกัน หรือมีอะไรที่ต่างกันแล้วแบบกลับกลับกัน นะครับ เอ็ดแม็ก ใครเนี่ยแม็กมาฮอน Publisher Clearing House ใครก็ไม่รู้นะครับ คือมันมีหลายเรื่องอ่ะเออบางเรื่องเราก็ไม่รู้เรื่องเลย หรือคนไทยไม่เคยสังเกตเรื่องที่เกิดขึ้นกับ ประเทศเราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นที่ต่างประเทศครับ Life is like a box chocolate ใน Forrest Gump ครับที่แสดงโดยทอมแฮงค์เนี่ย ได้บอกในบทว่า life was like a box of chocolate we are อะไรก็นะ all those Instagram caption อ๋อ คือบทเปลี่ยนไปครับ แล้วทุกคนก็โพสต์ใน Instagram อีกแบบหนึ่งแต่ว่าพอ พอมาดูหนังอีกรอบครับ เป็นอีกคำหนึ่งอย่างเงี้ย เป็น was ครับกับ is ครับ เอาสิ มันคือความมึนของประชาชนเองหรือเปล่า ผมไม่รู้นะ Mirror on the wall เป็น Magic Mirror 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 on the wall กับ Magic Mirror on the wall บทเปลี่ยนครับคุณผู้ชม นี่ในปี สองพันแปด นะครับ M I'm so สองพันแปด นะครับ เป็นวงดนตรี น่าจะพูดว่าแบบ I'm so สองพันแปด แต่ว่าพอเรามาดูคอนเสิร์ตอีกรอบอาจจะเป็นคำเปลี่ยนไปครับ <laughs> ไม่เข้าใจครับ ทอม ครูซครับ Sun Glasses ก็นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับภาพยนตร์ที่มนุษย์ครับประชาชนเนี่ยเขาดูหนังแล้วเขาจำบทได้แล้วอยู่ๆบทมันเปลี่ยนไปนี่ผมก็เยอะแยะไปหมดครับ บางเรื่องก็ไม่เคยดูนะครับ ก็ใครจำได้เรื่องไหนนะครับคอมเมนต์กันมาผมว่าน่าจะมีติ่งภาพยนตร์สหรัฐอเมริกาเยอะแยะมากมายนะครับ นี่คือ number of ยู เอส states คือจริงๆแล้วเนี่ยคือห้าสิบครับ มีห้าสิบรัฐครับ แต่ว่าคนอเมริกันหรือชาวต่างชาติบางคนนะครับ บอกว่ามีห้าสิบเอ็ดหรือห้าสิบสองบางรัฐหายไป เอาสินะครับ ข้อมูลปัจจุบันคือห้าสิบรัฐครับ ใครจำได้ว่ามีห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองลองคอมเมนต์กันมานะผมผมไม่ได้รู้เรื่องอเมริกาขนาดนั้นแล้วทำไมต้องเกิดที่อเมริกาหรือคนไทยไม่สังเกตนี่ไม่รู้ก็เป็นคำพูดครับในรางวัลออสการ์นี่ก็บิดเบือนครับ Smokey Bear อ่า Tank Man นะครับมีผู้ชายไปเดินขวางรถนะครับ บางคนบอกเอ่อตายก็นิวอาร์มสตรองครับตายนะครับ แก่ตายนะครับ บางคนก็บอกว่า ลืมไปว่าเขาประกาศข่าวว่าตายในปีคือตายแล้ว แต่ไม่รู้ครับ ว่าตายแล้วในปีสองพันสิบสองนี่คือการตายของบุคคลที่มีชื่อเสียงทั้งนั้นครับ แล้วก็บางคนบอกว่าตายตั้งแต่ปี เก้าสิบ ครับ แต่ว่าข้อมูลล่าสุดคือแบบ ไม่รู้ว่าเราจำผิดกันเองหรือเปล่านะครับ แล้วล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสหรัฐซะส่วนใหญ่ด้วย <laughs> มันไม่เกิดบั๊กแถวนี้บ้างนะ Lindbergh Baby Patrick สุขภาพ Leonardo First Oscar นะครับ เราเคยจำได้ว่าเคยได้ออสการ์มาก่อนนั้นแล้วครับ แต่ว่าแต่ข้อมูลก็บอกว่าเกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก นะครับมิกกี้เมาส์หางของมิกกี้เมาส์ สารพัดสารเพครับล้วนแล้วเกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาก็ไม่รู้ว่าประเทศอื่นเกิดขึ้นบ้างไหมครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้า รอบหน้าผมจะพยายามหาแล้วกันนะแต่ใครรู้เนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้ว่าแบบเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมีอะไรบ้างวันนี้เอาบทความนี้มาแล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับทฤษฎี Mandela Effect นะครับ คิดว่ามันจริงคิดว่านี่คือมนุษย์ต่างหากที่เลอะเลือนแล้วก็ไปสร้างทฤษฎีสมคบคิดเหล่านี้ขึ้นมาหรือว่า โลกเราได้แตกขึ้นแล้วจริงๆนะครับก็ ฝากไว้ให้คิดแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้เนาะอาจจะยาวไปนิดนึงแต่ผมก็พยายามเอาตัวอย่างที่ มีแหล่งข้อมูลนะครับจากเว็บไซต์ House Good Housekeeping เนี่ยมาเปิดให้เห็นกันเลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับก็ยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมานะผมก็อยากรู้ว่า คนอื่นเขาเคยเห็นอะไรอย่างนี้ยังไงครับ ก็ไปเร็วนิดนึงนะครับเกินห้านาทีไปเยอะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้ก็สวัสดีสวัสดีบ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe อะไรกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับ